สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาพบกับฝ้ายจากช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ฝ้ายจะพาทุกคนนะคะมาในหัวข้อ ข้อดีและข้อเสียของบอนสีในตู้และนอกตู้ค่ะ ต้องเท้าความก่อนนะคะว่าทั้งบอนในตู้และนอกตู้นะคะ มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งฝ้ายคิดว่า คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อดีของการเลี้ยงบอนสีในตู้ก่อนนะคะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือ บอนสีที่เลี้ยงในตู้เนี่ยเขาจะโตเร็วนะคะ จะโตเร็วกว่านอกตู้นะคะ ข้อที่สองจะปลอดภัยจากศัตรูพืชนะคะ ก็คือ จะไม่มีแมลงอะไรนะคะ ไปกวนเขานะคะท่านผู้ชม อ่าไม่มีแมลงไปกวนเขานะคะ ใบเขาก็จะสวยเนาะข้อที่สามนะคะก็ช่วงหน้าหนาวนะคะก็คือปกติแล้วมันจะทิ้งใบใช่ไหมคะถ้าแต่ถ้าเราเก็บไปไว้ในตู้เนี่ยมันก็จะช่วยลดการทิ้งใบได้นะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับในการปลูกบอนสีหน้าหนาวใช่ไหมคะที่เขาให้เก็บเข้าตู้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปนะคะท่านผู้ชมในการทิ้งใบหน้าหนาวนะคะ มันต้องขึ้นอยู่กับอายุของบอนสีด้วยนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีอายุแก่แบบ มีหัวแบบเกินแปดเดือนเก้าเดือนแล้วเขาทิ้งใบหรือเปล่านะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยมือใหม่หัดปลูกก็จะมีแต่บอนต้นเล็กๆ หรือยังไม่มีอายุหัวที่พอจะทำให้ใบเขาทิ้งใบไปนะคะ แต่ในการทิ้งใบเนี่ยบอนสีไม่ได้ตายนะคะ ในปีหน้าปีถัดไปฤดูถัดไปเขาก็จะ ขึ้นออกมาใหม่อีกนะคะท่านผู้ชม <laughs> อ่ะแล้วข้อต่อไปนะคะ ก็คือการเลี้ยงบอนสีในตู้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ ถ้าเป็นไม้จอมอะค่ะ ไม้ที่เราเอาหัวออกนะคะ เขาจะถ้าเราเอาไปเก็บไว้ในตู้เนี่ย เขาจะรัดตัวเร็ว ก็คือจะมีการฟื้นตัวที่เร็วกว่าการเอาไว้นอกตู้นะคะ อันนี้คือข้อดีของการเลี้ยงบอนสีในตู้นะคะ ต่อไปเป็นข้อเสียกันบ้างค่ะ ข้อเสีย ข้อเสียเขาเนี่ยก็คือ เวลาเราเอาออกนอกตู้เนี่ยนะคะ บอนสีที่เราเก็บไว้ในตู้ เวลาเราเอาออกนอกตู้เนี่ย จะสังเกตได้ว่าคอเขาจะตกนะคะ คอเขาจะตกก็คือ ต้องพักฟื้นใช้ระยะเวลาสักพักนะคะ กว่าที่เขาจะปรับสภาพสมดุลให้เข้ากับบรรยากาศภายนอกได้นะคะ อ่ะต่อไปค่ะ เป็นข้อดีของบอนสีนอกตู้กันบ้างนะคะ ข้อดีของบอนสีนอกตู้เลยเนี่ยก็คือเขาจะ มีความแข็งแรง มีความแข็งแรงอ่ะ มันเหมือนกับการที่เราเลี้ยงลูกไว้ ในตู้ในคอกแบบเหมือนแบบว่า เหมือนแบบว่ามัน อ่าการที่เราเลี้ยงลูกไว้แบบว่าไม่ให้เขาพบเจอโลกภายนอกเลยนะคะท่านผู้ชมก็ลองนึกดูนะคะกับการที่เราเลี้ยงลูกแบบเผชิญกับโลกภายนอกนะคะเขาก็จะมีการทนต่อสภาวะต่างๆนะคะในโลกภายนอกนะคะ อ่ะแล้วข้อที่สองเขาจะเกิดหัวเร็วจะสังเกตว่าถ้าเราอยากให้บอนสีมีหัวเนี่ยต้องเอามาไว้นอกตู้นะคะเอาเลี้ยงข้างนอกเลยหรือเราจะฝังลงไปในดินค่ะท่านผู้ชมฝังลงไปในดินให้เขาเนี่ยเกิดหัวเร็วนะคะ อันนี้คือข้อดีของบอนนอกตู้นะคะฝ้ายก็หยิบหยิบยกมาข้อเด่นๆนะคะข้อเด่นๆส่วนข้อเสีย ข้อเสียของบอนนอกตู้นะคะก็คือเขาจะมีแมลงไปเกาะถูกต้องไหมคะหรือพวกไรแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเกาะแล้วในช่วงของฝนตกนะคะเวลาฝนชุกใบเขาจะเกิดอาการใบเน่านะคะซึ่งวิธีการนะคะมีแก้ไขโดยอย่างเช่นไรแดงให้ใช้น้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำเปล่านะคะเอาไปฉีดนะคะเอาไปฉีดอันนี้จะช่วยป้องกันได้นะคะอ่าและนี่นะคะก็คือทั้งข้อดีและข้อเสียของการเลี้ยงบอนในตู้และบอนนอกตู้นะคะซึ่งฝ้ายได้ยกข้อเด่นๆมานะคะให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในความคิดของฝ้ายนะคะ ส่วนตัวนะคะเลี้ยงทั้งสองแบบค่ะคือทั้งในตู้และนอกตู้นะคะเพราะว่าในการขยายบอนสีเนี่ยเราจะต้องมีการผ่าหัวถูกต้องไหมคะอย่างเช่นเวลาฝ้ายผ่าหัวออกเนี่ยฝ้ายก็จะเอาไม้จอมไปไว้ในตู้ถูกต้องไหมคะเพื่อให้เขาโตเร็วรัดตัวเร็วและเมื่อเขารัดตัวตัวเร็วแล้วเนี่ยเราก็ออกมานอกตู้เพื่อให้เขาเกิดหัวอย่างเงี้ยเห็นไหมคะนั่นมันหมายความว่าการที่เราจะเลี้ยงบอนสีหรือทำอะไรก็ตามเราต้องใช้ทั้งสองวิธีนะคะมาผนวกเข้าด้วยกันเพื่อให้ผลลัพธ์มันออกมาดีนะคะเพราะว่าทั้งสองอย่างมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้นะคะแล้ววันนี้ฝ้ายก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ